งานนี้ทุ่มสุดตัวจริงๆสำหรับคุณโยวีวีนัทหรือโยผู้จัดการดารา ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบห้า ประกาศความยิ่งใหญ่เปิดศักราชใหม่ของการประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร เพื่อเฟ้นหาสุดยอดสาวงามตอบโจทย์ สี่ บี ที่บอสณวัฒน์ตามหา ไม่ว่าจะเป็น Beauty Body Brain และ Business โดยงานนี้คุณโยทุ่มงบกว่า เจ็ด หลัก เนรมิตเวทีจัดงานประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบห้า ค้นหาสาวงามระดับจังหวัดสู่เวทีระดับประเทศมิสแกรนด์ไทยแลนด์และสาวงามที่ชนะใจกรรมการคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบห้า ไปครอง นั่นก็คือบิวตี้ศุภิสราวัฒนากิจไพศาลนั่นเองครับ
บิวตี้ ศุภิสรา วัฒนากิจไพศาล มิสแกรนด์กำแพงเพชร
เสียงหาย
เพชรไปไหนฮะ
อุ้ยคุณแม่
ยังไงคะ
เสียงหาย
เออ
เออไม่มันเป็นเออ signature ของหนูลูก
เออ
ดีแม่ชอบไวรัล
วันนี้มงแล้วความรู้สึกเลย
ก็ดีใจมาก แล้วก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกคน แล้วก็แม่โย พี บี มิสแกรนด์กำแพงเพชรที่เห็นศักยภาพของบิวตี้ แล้วก็เลือกให้หนูได้มงมิสแกรนด์กำแพงเพชรวันนี้ค่ะ
ค่ะประทับใจอะไรกับ
เชื่อไหมว่าตอนนี้ก็ยังมองอยู่ มองมองน้องไม่เลิก
ยังไงคะ
แต่จะบอกว่า เมื่อกี้ยืนประกบหลินอะ
ไม่ตาย
ไม่ตายหลินแอน มีความเหมือน ฝาแฝดอะ จริงๆ เหมือนฝาแฝด เนาะก็ใดๆก็อยากจะเนี่ยแหละ ให้น้องกำแพงเพชรเนี่ย ไปให้ไกลที่สุด ดันสุดๆแน่นอน
ค่ะ อ่ะบิวตี้ค่ะหลังจากนี้เราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ก็อย่างที่บิวตี้เคยให้สัมภาษณ์ทุกสื่อ บิวตี้พยายามเป็นเด็กและผู้หญิงที่น้ำไม่เต็มแก้ว ไม่ว่าบิวตี้จะต้องฝึกอะไรเพิ่มนะคะ หรือว่ามีอุปสรรคอะไรเนี่ยเข้ามา แม้ว่าจะเยอะขนาดไหนเนี่ยบิวตี้สู้แน่นอนค่ะ แล้วก็จะสัญญากับแม่โยเลย แม่โยเลือกบิวตี้มาแล้วก็เปิดประตูแน่ค่ะกำแพงเพชร
อืม
หนูก็ดำหนูมีชูชีพค่ะหนูพกดำลงไปด้วยแม่
อ่าเป็นไง อ่า
เรื่อง business นี้หายห่วงแน่นอนเพราะว่าก่อนที่จะเป็นมิสแก
เอ๊ะ
เอ๊ะเลย
รนด์กำแพงเพชรก็ทำยอดถล่มทลาย
ก็รู้สึกหกวันนะ ถ้าจะไม่หกวันเนี่ยแสนกว่าบาท แสนแสนเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าแสนกว่าบาทพอดีทางทีมมาหาคิดคร่าว
แปลว่าหลังจากนี้จะต้องทำยอดหนักกว่าเดิมไหมคะ
คุณแม่ก็ต้องหนักกว่าเดิมสิคะ แล้วก็สัญญาว่าจะพยายามให้เต็มที่ทุกๆแคมเปญ
อ่า
ไม่ว่าบอสปะปานวัดจะมาสักกี่แคมเปญ หนูมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก็จะเต็มที่ค่ะ
ๆอ่าสม
เรื่องขายของเรามีพื้นฐานอะไรยังไงบ้างคะ
น้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ่าเป็น influ อยู่แล้วด้วย
ค่ะ
influ สายไหนคะ
ใช่ ก็รีวิว beauty ทั่วไปเลยค่ะ ใช่
อืม
ส่วนส่วนตัวแม่คิดว่าน้องจะต้องแบบเพิ่มเติมอะไรตรงไหน
เออ
เออปรับเรื่องการลด ช่วงช่วงช่วงบ่าก็จะให้ลดอีกแต่อย่างอื่นผิวพงผิวพรรณเราไม่ติดเพราะน้องมีความเป็น star น้องมีความเป็นดาราเพราะฉะนั้น
เอ๊ะ อืม
เป็นได้เป็นแน่นอนค่ะ
เออซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยบอสเขาบอกว่าหาคนร้องเพลงลูกทุ่ง ซึ่งเรายังไงนะ
อุ้ย คุณแม่ไม่ว่าจะลูกทุ่งไทยสากลบิวตี้ร้องได้หมดค่ะ
หนึ่งแมตช์ได้ไหม
ต้องลองแล้วล่ะค่ะ
โชว์เออโชว์สักหนึ่งแมตช์เออโชว์หนึ่งแมตช์
อ่ะอ่ะ
ให้ request ดีกว่าว่าอยากให้ร้องประเภทไหนแนวไหน
ได้หมดเลยเออ
ลูกทุ่งเลยค่ะ
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจังได้คือมาเป็นลายต่างสิบสี่ห้าผู้สาวสี่ห้าสิจับมือกันอย่างว่าสั้นว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบ่สิว่าเฮาไปกันบ่ได้
อ่ะพอลูกเท่านี้
เออ
อ่ะพอลูกเท่านี้
แล้วที่สำคัญแล้วที่สำ แล้วที่สำคัญภาษาก็ไม่คล่องถูกไหม
เออ
แน่นอนค่ะ
อ่า
โอเค สักนิดนะคะแม่
เออ
Hi I'm Beauty ศุภิสรา วัฒนากิจไพศาล and I'm the Miss Grand กำแพงเพชร สองพันยี่สิบห้า
โอ้ยรู้สึกแบบว่า ไม่ได้ไม่ได้บัฟนะเราเราเราก็อยากจะบอกว่านี่แหละตัวตึงของกำแพงเพชรแล้วก็ตัวตึงไทยแลนด์ค่ะ
แต่ภาคกลางก็คือเราเต็งจ่าเลยตอนนี้
ก็คิดว่ามั่นใจนะว่าเต็งเพราะว่าในเรื่องของ business ในเรื่องของเอ่อการทำแคมเปญต่างๆของกองเนี่ยน้องเขาค่อนข้างทำได้ดีแล้วเพิ่งแล้ว เพิ่งจะไปเปิดประวัติดูเมื่อกี้
ยังไงคะ
น้องเขากำลังจบปริญญาตรีกับเอ่อที่อังกฤษ
ว้าย
อืม
ด้านด้านไหนคะด้านไหน
Business ค่ะ
ว้ายโดยตรง
skill ภาษาอังกฤษแสดงว่า เลิศเลิศแน่นอน
จะเพิ่งจะดูเพราะว่าเพื่อนเพื่อนที่ทำเนี่ยครีเอทีฟเนี่ยฮิปโปเนี่ยคือด้วยความโยไม่ได้เป็นกรรมการ
ค่ะ
ฮิปโปเขาจะสกรีนทุกอย่าง
อ่า
อืม
ทีมคือทีมหลังบ้านเขาไม่รู้ยันคะแนนไม่รู้ ยันเอ่ออะไรนะ พวกการเบื้องหน้าเบื้องอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลย
ค่ะ อืม
มันบอกให้เดินก็เดินอ่ะให้บอกมันบอกให้พูดอย่างนี้ก็เอาพูดตาม
อ่า
เพราะเราไม่เคยอย่างเงี้ย
น้องบิวตี้ทักทาย
ค่ะ
inter fan หน่อยค่ะ
เออ
อิงแฟนใช่ไหมคะ Hi, I'm Beauty ศุภิสรา วัฒนากิจไพศาล Miss Grand กำแพงเพชร twenty twenty-five. Today, I can be the one who get the crown. I'm so excited and so delighted to get this crown. I promise you guys I will do my best and try my best in Miss Grand Thailand twenty twenty-five. I wish you guys cheering me
เออ
and enjoy in Miss Grand Thailand twenty twenty-five. Thank you.
จริงๆบิวตี้พูดได้กี่ภาษาคะ
จริงๆ ก็แค่สองค่ะไทยกับอังกฤษใช่ แต่อย่างอื่นถ้าอยากจะให้พูดก็เดี๋ยวไปเรียนให้ได้ค่ะ
อ่า เนี่ยโอ้ยรู้สึกดีใจอ่ะ
เอาสิบิวตี้ขิงอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดหน่อย
รู้สึกดีใจ
เออ
ค่ะ
อ่ะ
เออ
ถึงหนูจะอายุ สิบแปด ถึงพี่ๆจะมองว่าหนูเด็กหรือหนูใหม่หรืออะไรก็ตามแต่ระวังนะคะ ไฟแรงนะคะเด็กอะ
เอ
เออ
อ
เอาตรงพูดตรงนี้เลยดีกว่าคนมองว่าคือพี่หลิน
ค่ะ
factor รู้สึกไงบ้างคะ
เออ
พี่หลินแฟกเตอร์
คือเหมือน
ก็
เราคือ
เหมือนเหมือนพี่
พี่หลินคล้ายพี่หลิน
พี่หลิน
หลิน
อ๋
ฝาแฝด
เป็นพี่หลินเลย
อ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือดีใจมากเพราะว่าบิวก็ชื่นชอบบิวตี้ชื่นชอบพี่หลินอยู่แล้ว แล้วก็ชอบมีคนบอกว่าแบบคล้ายคลึงกัน คือดีใจมากๆ แล้วก็
เฮ้ย
หนูอาจจะมงต่อพี่หลินก็ได้นะคะ
เออ
อยากบอกอยากบอกว่าถ้าเพื่อนออกมาเมื่อไหร่เพื่อนเห็นตรงเนี้ยเธอวันนี้จะทำสำเร็จละ บอกเลย นี่คือลูกสาวเธออีกหนึ่งคนนะ เออ ล่าสุดคือบอกว่าเดี๋ยวต้องพาไปไหว้แม่แอนนาละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปสวัสดีแม่แอนนาก่อนเพราะว่าแม่แอนนาเขายังนั่งเป็นครีเอทีฟอยู่ข้างหลังอยู่ไง
เออ
เขียนจดหมายตลอดเลย
อยากให้ทั้งสองคนฝากอะไรถึงบอสหน่อยค่ะ
เอ่อสำหรับตัวโยนะคะเอ่อบอสก็ อืมอยากจะที่โยมองอ่ะ โยเชื่อว่าทัดใจบอสแน่นอน ต้องขายของเก่ง
อืม
ก็สัญญาจะลองดูนะ อันนี้ยังไม่รับปากแต่คิดว่าก็ไม่ยาก อยากจะทำแคมเปญเอ่อขายน้ำพริกของบอสเนี่ย
อ่า
ประมาณสัก เอ่อสิบห้าวันหนึ่งล้านอะไรเงี้ย
แล้ว
ก็จะลองดูนะคะ พูดไว้ก่อนแต่ไม่รู้ทำได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่คิดว่า คิดว่าจะอาจจะทำได้ คิดว่านะ
บิวตี้ค่ะ
บิวตี้ทำได้ไหมลูก
คะ ถ้าแม่โยบอกมาขนาดนี้บิวตี้ก็ต้องสู้เท่านั้นค่ะ
พอมั่นใจในเรื่องออนไลน์เราเจ๋งพอสมควรค่ะ
เออ
อ่ะบิวตี้บอกบอสหน่อยค่ะ
ก็ปะปานวัดค่ะเอ็นดู บิวตี้คนนี้ด้วยนะคะ หนูสัญญาว่าหนูเข้ากองไทยแลนด์แล้วเนี่ย หนูจะเป็น number one ให้ป๊าป๊าในเรื่อง beauty body brand และ business ได้อย่างแน่นอนค่ะป๊าป๊าค่ะ ฝาก เอ่อป๊าป๊าแล้วก็พี่ๆในกอง Miss Grand Thailand เอ็นดูหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ